ครับ จับไกล ยิ่งจับไกล สังง่ายๆเลย ถ้ายิ่งจับไกลเท่าไหร่จับไกลอย่างนี้ เวลาแทงมันไม่มีพลัง มันดึงหน่อยมันก็หมดแล้ว พอดึงไปอีกมันก็จะยก ดึงอีกมันก็จะยก ดึงอีกอย่างเงี้ยมันจะโยกอีกใช่ครับ
อาจารย์บิ๊ก
ใช่ ว่า
สอนพี่พีบ้าง
ไม่เป็นไร นั่นแหละ จับใกล้ จับใกล้ ไม่มีปัญหานะแต่มันส่วนน้อยมาก มีระดับโลกชื่ออะไรมิเชลแมนจับใกล้จับใกล้กว่านี่จับอย่างนี้เลย จับอย่างนี้เลยจับใกล้กว่าตั้งฉากแนวจับอย่างนี้แต่น้อยมากผมเคยเห็นเขาคนนี้คนเดียวนอกนั้นไม่มีใครนอกนั้นส่วนใหญ่ก็ตั้งฉากแค่ตั้งฉากมาจับใกล้ไม่มีปัญหาที่บอกไม่มีปัญหาเพราะอะไรเราดึงมายังไงไม่มีพลังแล้ว จับไกลอย่างที่บอกก็ดึงมาแล้วใครที่ ดึงมาแล้วจะแทงลูกแรงๆตัวมันจะโยกขึ้น โยกขึ้น